ต่อไปนะครับ ต่อไป นะครับ ตัวหนึ่งที่เราจะต้องเรียนรู้นะครับ ต้องเรียนรู้นะครับ เดี๋ยวนะฮะ อ๋อโอเคนะครับโอเคครับก็คือมาที่ step ต่อไปมาที่ tool นะครับอ๋อไม่ใช่เดี๋ยวนะครับ นะครับ มาที่ information flow ครับ information flow นะครับ ไปที่ตัว M นี้ครับ ตัว M นะครับ ตัว M ลากมันลงมาครับ ลากมันลงมาไว้ข้างบนครับ เอาไว้ข้างบนนะครับ เพราะว่าถ้าไว้ข้างล่างนั้นมันจะชนกับ workplace นะครับ ตัว M นะครับ ลากลงมาไว้อย่างนี้นะครับ ลากลงมาไว้อย่างนี้นะครับ ทีนี้มันจะ เขียนโค้ดนิดหน่อยครับ เขียนโค้ดนิดหน่อยนะครับ ทีนี้พอลากมันมาแล้วนะครับ เราจะเตรียมสำหรับเขียนโค้ด นะครับ ไปที่ Class Library ซ้ายมือนะครับ ซ้ายมือนะครับ Class Library ซ้ายมือนะครับ ไปที่ MU เนี่ยครับ ไปที่ MU ซ้ายมือมันจะเป็นหัวลูกศรนะครับ คลิกที่หัวลูกศร มันจะเลื่อนลงมาอย่างนี้นะครับ เลื่อนลงมาอย่างนี้ ครับ เลื่อนลงมาอย่างนี้นะครับ ไปที่ part ครับ เราจะเปลี่ยน part ไปที่ part นะครับ ไปที่ part พอ part เสร็จแล้วนะครับ ไปที่ part คลิกขวาครับ มันจะขึ้น เนี่ยครับ มันจะขึ้น ให้เราเลือกตัวให้เราเลือกไปที่ duplicate นะครับ คลิก duplicate เนี่ยครับ คลิก duplicate นะครับ คลิก duplicate วันนี้เราจะใช้ ตัว class library นี่บ่อยหน่อยนะครับ บ่อยมาก นะครับ บ่อยมากนะครับ ไปที่ part นะครับ part นะครับ พอไปที่ part เสร็จแล้ว part ปุ๊บ เรา ดับเบิลคลิก ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวเดียว เราคลิกขวา นะครับ คลิกขวาแล้วก็ Open in 3D นะครับ Open in 3D นะครับ Open in 3D มันจะเป็นรูปชิ้นงานอย่างนี้ครับ รูปชิ้นงานที่มัน เป็นตัว standard ที่เขาให้มานะครับ คลิกที่รูปชิ้นงานแล้วก็ delete ลบออกครับ ลบออกนะครับ ลบออก เราจะใช้รูปใหม่นะครับ ลบออก เราจะใช้รูปใหม่ นะครับ ใช้รูปใหม่ รูปใหม่ที่เราจะสร้างนี้จะเป็นรูปร่างธรรมดานี่ครับ ไม่ต้องคือปกติอยากได้รูปอะไรก็ ดาวน์โหลดมานะครับ แต่ตอนนี้ยังนะครับ เราไปที่ edit ครับ ที่เมนูนะครับ เมนูข้างบนนี้ครับ เมนูของโปรแกรมเนี่ยครับข้างบนไปที่ edit แล้วจากนั้นนะครับ ผมอยากให้มันเป็น กึ่งออกมาแล้วมันเป็นท่อนนี้ครับ นะฮะ นะครับ ตัวนี้ครับ คลิกครับ คลิก คลิก คลิกที่นะครับ ที่รูป ทรงกระบอกนี้ครับ คลิก คลิกเสร็จแล้วมันจะให้มา ให้เส้นผ่านศูนย์กลางมานะครับ ให้ความสูงมาเราสามารถเปลี่ยนได้ แต่ตอนนี้ผมไม่เปลี่ยนนะครับ เสร็จแล้ว คลิก create นะครับ มันจะขึ้นเป็นรูปร่างลักษณะอย่างนี้ขึ้นมานะครับ รูปร่างลักษณะอย่างนี้ขึ้นมานะครับ พอรูปร่างลักษณะนี้เสร็จแล้วนะครับ เราจะมาเปลี่ยนสีนะครับ เพื่อให้เห็นข้อแตกต่างนะครับ ดับเบิลคลิกนะครับ ที่ชิ้นงานนะครับ มันจะขึ้นกล่องโต้ตอบมาอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ไปที่ Material นะครับ ไปที่ Material นะครับ คลิก Material Activate มันจะขึ้นสีมาตรฐานมา เสร็จแล้วเราเลือกไปที่สีแดง ติ๊กสีแดงนะครับ ติ๊กสีแดงนะครับ ติ๊กสีแดงเสร็จแล้ว ติ๊ก Apply ติ๊กโอเคนะครับ สีมันก็จะเปลี่ยนไปเป็นสีแดงนะครับ สีมันก็จะเปลี่ยนไปสีแดงนะครับ อันนี้คือเปลี่ยนสีนะครับ นี่คือเปลี่ยนสีนะครับ แล้วก็กลับไปที่โปรแกรมเหมือนเดิมนะครับ โปรแกรมเหมือนเดิมนะครับ โปรแกรมเหมือนเดิมนะครับ โปรแกรมเหมือนเดิม ประมาณนี้นะครับ ทันไหมครับ ทุกท่านนะครับ
อืมทำไมผมไม่เปลี่ยนสีนะครับ อาจารย์กลับไปที่ Material อาจารย์เลือกแค่ Diffuse Color ใช่ไหมครับ
ผมกด
อ่า
Activate แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ผมเหมือนอาจารย์ทุกอย่างเลย
Activate แล้วก็
แต่ว่าผมกด Apply แล้วโอเคสีผมไม่เปลี่ยนครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนสีอื่น
อ๋อ อันนี้คลิกมันต้องคลิกนอกไหมครับ ต้องคลิกนอกไหมครับ คุณวิชิตต้องคลิกต้องเอาลูกศรคลิกนอกตัววัตถุอีกทีหนึ่งนะครับ มันถึงจะเห็นสีที่เปลี่ยน
อ๋ออ๋อโอเคครับ ใช่ครับ ผมคลิกข้างนอกเปลี่ยนแล้วครับ
ใช่ไหมครับ อ๋อโอเคโอเคครับ
ใช่ครับ อ๋อครับครับ
โอเคครับ ครับผม มันต้องคลิกข้างนอก ทุกท่านได้นะครับ ครับ ทุกท่านได้นะครับ นะครับ ท่านได้นะครับโอเคครับติ๊กนอกนี้นะครับ โอเค แล้วกลับมาที่ การกลับมาที่โปรแกรมนะครับ ซ้ายมือล่าง ซ้ายมือล่างมันจะเป็นตัวคล้ายๆกับแผนภาพอยู่นะครับ นะครับแผนภาพ เราจะเลือกการเปลี่ยนนะครับ กลับไปกลับมาเนี่ยระหว่างโปรแกรมหลัก แผนภาพหลักนะครับ กับตัวที่มันจะเกิดขึ้นต่างๆ นานาเนี่ย นะครับ เช่นเราลาก table มานะครับ สมมุตินะครับ อันนี้สมมุติไม่ได้เกี่ยวกับวันนี้นะครับลาก table มา double click table ปุ๊บมันจะขึ้นภาพข้างล่างเห็นไหมครับ ภาพข้างล่าง แต่ถ้าเราจะกลับไปที่ภาพหลักมันจะเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าเราลบออก ถ้าเราลบตัวนี้ออก ลบเป็นตัวนี้ออกแค่นั้นเนี่ยมันก็จะหลุดออกไปแล้วนะครับก็จะหลุดออกไปแล้ว ทีนี้นะครับ อันนี้วิธีการเปลี่ยนสีนะครับ วิธีการเปลี่ยนสีเดี๋ยวผม วิธีการเปลี่ยนสีเดี๋ยวผม วิธีการเปลี่ยนสี